GaoGame เบื่อบ้างไหมกับการเติมเกมที่มันดูยุ่งยาก เรามีเพจเติมเกมดีๆ มาแนะนำบริการดีเติมง่าย แถมถูกกว่าแบบเติมทั่วไปแน่นอน ต้องเพจ TheHuntSHOP เท่านั้น เราสองคนการันตีสะดวกปลอดภัยไร้กังวล ต้อง TheHuntSHOP เงื่อนไขพิเศษ แค่บอกมาจาก GaoGame รับส่วนลดทุกรายการกราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไขไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame มาพบกับเกม Slam Dunk กันอีกเช่นเคยนะครับผมโอ้โหช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นคิโยตะใน rank สักเท่าไหร่เลยครับผม ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับผมอ่าในเมื่อไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วหรือเปล่านะผมก็ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเจอจริงๆนะช่วงนี้นะคิโยตะนะครับผมแต่วันนี้ครับผมจะพาไปดูกับผมการแข่งขันและฟอร์มเด่นๆของคิโยตะร่าง Advance กันครับผมเพื่อกระตุ้นความอยากได้นะครับผม โอเคครับผมไปดูการแข่งขันใน rank มันๆของคิโยตะร่าง Advance ได้เลยนะครับผมก่อนจะไปดูนะครับผมไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนสักครู่ Kuroko Toy shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน คิว อาร์ Code อีก แอดไลน์ โอเคครับผมมาดูการแข่งขันใน rank มันๆได้เลยครับผมฝั่งของคิโยตะก็จะมีสกุลอย่างร่างหัวเกรียงครับผมมีคิโยตะร่างสองมากิครับผมฝั่งตรงข้ามก็จะมีฮานากาตะร่างสองมีฟูจิมะแล้วก็ฮาเซกาวะครับผมโอ้โหเป็น rank SLAM DUNK ด้วยครับผมน่าจะดูเดือดฝีมือจัดจ้านแน่นอนมาดูการจับบอลระหว่างสกุลแล้วก็ฮานากาตะได้เลยครับผม จำไปแล้วครับผมโอ้โหมีฮานากาตะได้บอลครับผมส่งมาให้ฟูจิมะแล้วก็แบกไปด้านซ้ายครับผมสเต็ปไปด้านขวาแล้วก็หลอกชุดให้ฮาเซกาวะครับผมส่งคืนมาให้ฟูจิมะแล้วก็ชูสามแต้มไปเลยครับผมเบี้ยวไม่ลงครับผมโอ้โห แต่ฮานากาตะ tip in เข้าไปครับผมสวยงามมากสเต็ปนี้นะครับผมอ่ะสกุเรส่งให้มากิแหวกส่งให้คิโยตะเปิด ulti เปิด ulti แล้วก็หอยหลังชูดครับผมโอ้โหไม่ลงสกุลยิง rebound ได้ส่งให้ยังไงครับผมลิงป่าของเราร่างสองส่งให้มากิมากิส่งมาที่ลิงป่าอีกรอบนึงเปิด ulti แล้วโอ้โหหลอกแล้วก็ fade โอ้โหสวยงามจริงๆครับผม หลอกจนฮาเซลมแล้วก็สเต็ปถอยหลังชูดเลยครับผม สุดยอดจังหวะนี้โอ้โหฟูจิมะชูสามแต้มไม่ลงนะครับผมลิงป่าของเราได้บอลคิโยตะทำไงมากิติดส่งให้คิโยคิโยตะเปิด ulti อีกแล้วเปิด ulti ทำไงถอยหลังถอยหลังสเต็ปหมุนหมุนหมุนแล้วก็โอ้โห layup เร็วเข้าไปสวยงามจริงๆครับผมอื สุดผิวจริงๆมาดูกันต่อครับผมฟูจิมะสเต็ปมาด้านขวาแล้วหลอกให้ฮาเซกาวะส่งคืนมาที่ฟูจิมะชุดหนึ่งครั้งแล้วก็หลอกโอ้โหให้กับฮาเซกาวะอีกรอบหนึ่งให้ฟูจิมะอีกรอบหนึ่งสเต็ปมาด้านซ้ายหลอกให้ฮาเซกาวะชุดโอ้โหโดนคิโยตะบล็อกไปครับผมแล้วก็ชุดอีกรอบครับผมไม่ลงครับผมโอ้โหคิโยตะ rebound ได้สองรอบแล้วนะครับผมมากิครับผมเป็นไงมากิมากิหลอกแล้วก็ให้คิโยตะคิโยตะเปิด ulti แล้วครับผมเปิด ulti แหวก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 หมุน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 แหวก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 หมุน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 ลอดขาแล้วก็โอ้โหไขว้หลังเลยครับเข้าไปอย่างสวยงามครับผมมาดูกันอีกสักรอบนะครับผมจังหวะนี้ครับผมได้บอลครับผมหมุนหมุนแหวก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 ครับหมุนตัวอีกรอบหนึ่งแหวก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 เลี้ยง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 หมุนตัวอีกรอบแล้วก็ layup หูยกับหลังสวยงามโอ้โหสุดจริงๆมาดูกันต่อได้เลยครับผมฟูจิมะยังไงครับผมส่งให้ฮาเซฮาเซส่งคืนมาที่ฟูจิมะคืนมาที่ฮาเซติดครับผมคุณสุกริงิได้บอลครับผมเอาอย่างกันต่อครับผม มากิหลอกให้คิโยตะลอดขาแล้วก็ดังโอ้โห ต้องขอดูอีกสักรอบนะครับผมจังหวะนี้ลิงป่าให้มากิมากิหลอกคืนที่ลิงป่าลิงป่าเลี้ยงแล้วก็ลอดขาแล้วก็ดังเข้าไปอย่างสวยงามครับผมลอดดากนั่นเองครับผมโอ้โหมาดูกันต่อครับผมจังหวะนี้ฟูจิมะได้บอลหลอกหลอกมากิโดดหลงไปแล้วหลอกให้ทำไงทำไงฮานากาตะส่งมาที่ฟูจิมะแล้วก็ชูสามแต้มเรียบร้อยครับผมโอ้โห ตามมาแล้วห้าต่อแปดครับผมมาดูกันต่อลิงป่าได้บอลสองให้มากิมากิ แหวกให้ลิงป่าลิงป่าสเต็ปเปิด ulti อีกแล้วเปิด ulti เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงหมุนหนึ่งครั้งหมุนหนึ่งครั้งถอยหลังถอยหลังแรงเลี้ยงหมุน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 แล้วก็ ดังเข้าไปโอ้โห ผมขอดู replay อีกสักรอบจริงๆครับผมโอ้โหจังหวะนี้มากิหลอกให้ลิงป่าลิงป่าทำไงเลี้ยงสเต็ปเปิด ulti หลอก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 หมุนหนึ่งครั้งหมุนหนึ่งครั้งหลอกหลอกถอยหลังถอยหลังหมุนอีกหนึ่งรอบขว้างมันไปโดนขอบแล้วก็กลับไปดังสวยงาม สุดจริงๆโอ้โห ดูกันต่อครับฟูจิมะชูดลูกนี้ไม่ลงอีกต่างหากโดนทางกระตา tip in เข้าไปอีกแล้วครับผมเจ็ดต่อสิบครับผม อะไรจะพิ้วขนาดนั้นมีสเต็ปแบบเตะกอดขาไหมครับผม <laughs> ฝั่งตรงข้ามบอกครับเปิด ulti แล้วครับผมเลี้ยงเลี้ยงยังไงไงเปิดแล้วก็หลอกเลยอ่ะโอ้โหโดนทางกระตาบล็อกไปครับผมส่งคืนนี้ฟูจิมะให้ อะไรไงฮะฮาเซกาวะส่งคืนให้ โดนบล็อกอีกแล้วกำลังจะชูดครับผมโอ้ยบล็อกเก่งจริงๆครับผมตัวนี้นะภาคไอ้ไม่ใช่ภาคสิ <laughs> ล่างนี้นะครับผมสเต็ปมาให้ฮานากาตะโอ้โหโดนบล็อกอีกแล้วครับผมบอลมาที่คิโยตะคืนมาที่มากิมากิหลอกแล้วก็อือขาหักแล้วก็ชูสามแต้มไปเลยครับผมโอ้โหนำสิบสามเจ็ดแล้วครับผมโอ้โหดูกันต่อครับผม อ่ะชูดครับผมต้องชูดบ้างแล้วครับจังหวะนี้ไม่มีคนทำแต้มนะครับผม ส่งอย่างนี้ให้มากิมากิแหวกแล้วก็ให้ลิงลิงทำไงเลี้ยงเปิด ulti แล้วก็หลอก layup ไม่ลงครับผมโอ้โหเกือบสวยจังหวะนี้นะดูกันต่อชูสามแต้มอีกแล้วโอ้โหตามมาเฉยสิบสอง สิบสามครับผม ดูกันต่อลิงส่งให้ไงมากิมากิหลอกให้ลิงลิงเปิด ulti แล้วผมแล้วก็หลอก layup สวยงาม ไวโคตรๆเลยครับผม โอ้โหสุดจริงๆมาดูกันต่อครับผมดูกันต่อเอาไงเอาไงเอาไงส่งให้ อนากาตะเปิด ulti โอ้โหโดนบล็อกอีกแล้วครับผมฟอร์มสุดจริงๆครับผมโอ้โหคิโยตะของเรานะโดนมากิตัดบอลได้ครับผมแหวกแล้วก็ส่งให้ไงคิโยตะทำไงแล้วก็หลอก layup อีกแล้วโอ้โห ใครจะตามทันเมื่อกี้ยังสิบสาม สิบสองตอนนี้หายไปโอ้โหสิบเจ็ด สิบสองแล้วครับผมหืมถูกเยอะเปิด ulti แล้ว หลอกให้ หาหาไงหาเซกาวะแล้วก็คืนมาที่ฟูจิมะติดอีกแล้วครับผมมากิต้องรีบส่งออกข้างนอกให้ไงลิงป่าของเราเยียวตะเปิด ulti ไหมเปิด ulti แล้วครับผมแบกแบกเลี้ยงเลี้ยงส่งคืนให้มากิครับผมส่งให้คิโยตะเปิด ulti แล้วผมเลี้ยงหลอกหลอกหลอกถอยหลังมาหลังหมุนหมุนหนึ่งครั้งหมุนหนึ่งครั้งแล้วก็ layup กับหลัง reverse สวยงามครับผมโอ้โห อะไรจะหลอกปานนั้นนะครับผม งงกันหมดเลยครับผมจังหวะนี้โอ้โหฮาเซครับผมไม่มีใครตามประกบครับผมมาดูกันต่อนะโอ้โห รู้สึกว้าวมากครับผมหลอกให้คิโยตะแล้วเปิด ulti แล้วครับผมเลี้ยงเลี้ยงถอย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 หมุนหมุนหนึ่งครั้งแล้วก็หลอก layup อีกแล้วครับผมโอ้โห ไม่รู้จะป้องกันยังไงนะตอนนี้นะครับผมฝั่งตรงข้ามนะมาดูกันต่อฟูจิมะหลอกชุด สามแต้มอีกแล้วโอ้โหถือว่าแม่นมากๆเลยนะฟูจิมะนะเปิด ulti ยิงแม่นไปใหญ่ครับผมมากิแหวกแล้วก็ให้สกูสกูระงิคืนมาที่มากิมากิหลอกให้ยังไงเปิด ulti แล้วก็ผมคิโยตะหมุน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 อีกแล้วแล้วก็เด้งแล้วก็ dunk โอ้โห สเต็ปเดิมเลยครับผมสุดจริงๆเอาไงฟูจิมะฟูจิมะหลอกหนึ่งครั้งให้ติดลิงป่าครับผมลิงป่าส่งให้มากิมากิยังไงหลอกไหมไม่หลอกส่งดื้อๆให้สกุระงิชุดบ้างครับผมโอ้โหแต่ไม่ลงครับผมใช้ลูกชุดหน้าหงายลงไปอีกรอบครับผมยี่ห้าสิบเจ็ดไปแล้วนะครับผมโอ้โห มัวแต่จ้องคิโยตะเลยครับผมมาดูกันต่อครับผม โอ้โห ชูดลงไปครับผมนี่ไม่ใช่ rank ธรรมดานะผมเป็น rank SLAM DUNK ของต่างประเทศด้วยนะครับผมมาดูกันต่อครับผมสเต็ปนี้แล้วก็ dunk โอ้โห ไวโคตรๆเลยครับผมคิโยตะของเรานะครับผมเลยอีกเจ็ดนาทีคงไม่มีปัญหาเลยนะจังหวะนี้ฟูจิมะชูดสามแต้มไม่ลงสกุลงิใช้ การ rebound ที่สวยงามจบไปโดยปริยายครับผมมาสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผมโอ้โหกับคิโยตะร่างสองนะครับผมถือว่าเป็นตัวละครที่พลิ้วมากๆเลยนะโอ้โหที่สำคัญเปิด ulti ได้ตลอดเวลาครับผมแต่ข้อเสียของมันก็คือมันต้องกดตาม skill ที่มันโผล่ขึ้นมานะผมไปลองเล่นอยู่แวบๆนะมันไม่ใช่ skill ที่แบบ อ่าอยู่ๆก็กดได้เลยนะ มันจะเป็นแบบแวบขึ้นมาแวบขึ้นมาเราต้องกดให้ทันนะครับผมโอ้โหไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะ โดยความที่ ulti กดได้ตลอดมันก็ต้องแลกมาด้วยความยากนิดหนึ่งเนาะโอ้โหถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะลองไปเซิร์ฟนอกแล้วเล่นให้ดูนะครับผมแต่วันนี้เอาไฮไลท์มาให้ดูแบบคร่าวๆก่อนนะโอ้โห สุดจริงๆอ่ะเลี้ยงไปเลี้ยงมาไวขนาดนี้โอ้โหไม่รู้ว่าจะประกบยังไงแล้วนะถ้ารอเข้าเซิร์ฟไทยแล้วโอ้โหก็น่าเป็นที่จับตามองของหลายๆคนเลยนะครับผมโอเคครับผมท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปกับการรีวิวครับผมคิโยตะครับผมร่างสองนั่นเองครับผมอ่าก็อย่าลืมช่วยกันมากดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับวันนี้ GaoGame ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับบ๊ายบายครับผม